ทีมงานเพิ่งกำลังตั้งเครื่องนะครับ โอ้ปลาอะไรนะ โอ้ยตัวงามเลยครับดิ โอ้ นี่บ่ คิดถึงพี่แนวเดียว เป็นไงไงแซ่บปะ
อร่อย
นี่ ฮัลโหล ซื้อเหล้าไว้น้ำเนื้อขวดใหญ่หนึ่ง เออเอาเหล้าขาวขวดใหญ่ที่สาปลาอยู่เนี่ย ข้างหลังเนี่ย เออ สวัสดีครับ วันนี้ ทีมงานผมกำลังตั้งเครื่องนะครับเนาะ อากำปลาไปไหนเป็นตะไหลบ่เนี่ย
หลายหลายหลายแน่นอนเลยหลายหลายหลายพักปอดก็หลาย
เป็นตะไหลบ่เนี่ย พักบวชกันไหลเนาะ
ปลาไหลนี่เลยสิได้อยู่ดอกร้อยห้าสิบโล
เอานะครับ พูดนะพูดมาประมาณร้อยห้าสิบโลนะครับปลาไหลเด้อครับเด้อ นี่นะครับเครื่อง เพราะว่าเพิ่นสิโจมก่อนนะครับเนาะแม่นบ่
แม่น
สิโจมก่อนสิโจมก่อน นี่พี่น้อง
มันได้ดอกปลาไหลน่ะ
<laughs> เอานะครับตัวนี้เป็นไม้ไม้แรกนะครับเพิ่นว่าวันนี้มีสามหม่องนะพี่น้อง สระหน่วยที่เขาโจมมือแล้วนะครับมีแต่ปลาไหลเด้อพี่น้องเนี่ย ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนโจมเด้อพี่น้องเนาะ นี่ทีมงานเพิ่นสิอันนี้แล้วนะครับเนาะ อันนี้เขาสิโจมขึ้นมานั่นมันวะเนี่ย
ได้ยังแล้ว แม่น
เอาแบบจังๆเอาเลยนะครับเนาะ
จากเด้อ
<laughs> เอา นี่นะครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์
อันนี้เสียไปใส่
เขาลงเลยป่ะครับเนี่ย
ไว้นะ
ลงแล้ว
ลงเลยนะครับเนาะไป
หมาหลาย เอาไปหลังรถ
เอาไปพี่น้องลงมาทางพี่ หาไม้ลงก่อน <coughs> นี่เลยพี่น้องเอ้ยวิถีอีสานอุ้ยเกี่ยวเด้อครับเด้อ ระวังเกี่ยวนะเด้อ นี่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  หมายเฮามือนั้นเฮาจมมือนั้นได้หลายเด้อนะครับเนาะ
ได้หลายแล้ว
มาเดียวเนาะ เอา เดี๋ยวสิลงนะครับเนี่ย
มาจ้ามาเบิ่ง
ไปครับโอ้ปลาอะไรเนี่ย ตัวนี้งามขังเลยเนี่ย พี่น้องเอ้ยปลาควา อุ้ย
โอ้ปลาไหลหลายตัวแล้วปะ
อืม โอ้
อันนั้นนั่นเพิ่นก็บ่เอาทีมงานเพิ่นมานำเด้นาเสียวนะนั่นน่ะวิทย์มานำ
โอ้โหพี่น้องเอ้ยตายซะเนาะ โอ้ จับยากเลยครับ เอาละครับจะถือถือถือกล่องแล้วเนี่ย
เบิ่งปลาเบิ่งตาข้าตาเอาปลาควาได้ปลาไหลหุ่นอ้อมที่ออกแถว
เออ
ว่าก็ มันปลาไหลเออ หลายตัวอยู่เด้
คนปลา
ใช่ล่ะ
หน่อยมาเบิ่ง
ดีดีดี
บ้านนี่โชคใคร
ห่วยมันบ่แตกบ่หันมันกวาดแตก ได้บักหลายดีแล้วบัด
ยังไม่
ออก ออกแล้ว
นั่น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 
ใช่เลย
นั่น นั่นนั่นนั่น
เออไทยไทย เอาไปตากล่องกันเลยพี่โอ้พี่พี่
วางไว้บอก
พี่ พี่โอ้โห โอ้นะตายตายตาย
บ้านนี่บักหลายเลย
หลาย บ่หลายนี่
ตาว่าสูบน้ำบก
คุณคุณ
สูบน้ำบกมันก็หมดแล้วบัด
กันบ่สูบ
เออคันบ่จมบ่ได้จักตัวแล้ว
จมจะวันน้อง
ผู้ใดเบิ่งน่ะ
โอ้ย สอง
โอ้ยปลาไหล
วันนี้ได้สองตัว
เอา
ก็ดูตรงนี้ได้เดี๋ยวมานี่
ปลามันไม่ได้น้ำออกบ่อละวันกี่ตุ่มหลาย
บ่เห็นเลยก็ดูคนนี้
งูน้ำไหม งูน้
ถามหากันเอา
ปลาอยู่นี่เว้ยเหลืออีกบ่หน่อยดีเด่น
บ่หามาคือหุ่นมันสิได้ปลา
เออ
กำตัวใหญ่ได้ปลาดุกตัวมัน
อืม
ไปละไปละเห็นบ่
บ่ซูนเลย ผมบ่ซูนผมยังบ่ทันซูนปลาดุกขนาดนี้
โอ้ตกใหญ่
ำตัวใหญ่เลยมั้งครับ
มานี่มันหันตัวใหญ่ได้ปลาดุก มันลอยลงลง
โอ้ยมันแต่ก่อนมุกข่อย
อืม
เป็นสัน
อืม
มีกบอะไร
ปลาคอ
แม่น บานี้มีสาหน่อย
ปลาคอ
เนี้ยเนี้ยเงี้ยแรง
นั่น
ขึ้นหัวกินงมกินสวย
อืมอืม
หลุดหลุดหลุดจ้าหลุดหลุดหลุด
เห็นบ่
หลุดแล้ว
เพราะว่ามัน
อืม
กับอยู่นี่เนาะเพราะว่ามันมีสอง
ปลาดุกต้นนี้ตัวใหญ่ครับเด้อ
แม่นมันอยู่ล่างแม่นบ่สา
เอาพี่น้องกับมื้อนี้ก็อืม งานบ่ล่ะ ปลาหลายหลายพี่น้องเอ้ยมาจับซอยเด้อ หลายคัก เมื่อท่านได้จับน้ำเพิ่นยังตัวอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหายเบิ่งจักตัวนึงงามๆเลย
จ้าจ้า
ครับ
ปลาดุกใหญ่แล้วบัด
อือเอาแล้ว โอ้
แมนแมนแมน
โอ้
กิน
คักขนาด
อัน
โอ้เอียนใหญ่
ฮะ
อันปลาดุกไงนี่กินได้บ่คือคน
อือ
โอ้ยพี่ององปลาค่อยใหญ่นี่มาขึ้นนี่
ฮะ ใส่ครับใส่ ปลาคอใหญ่คือดีบ่
นี่นี่
ฮะฮะ
นี่มานี่มาหัน
ท่านผอว่า
เห็นบ่
ใช่ครับ ขวาตัวหัน
ขนาดทำนี่ยังหาบ่เห็นนอน
มันรุดขึ้นนะครับ
เอ้า
เฮ้ยใส่อยู่วะอยู่วะ
ไปบ่บัด
อยู่วะอยู่วะเน็กมันลง
ยังอีกอยู่นะ
อืออือเอา โอ้นะ โอ้อยู่วะ นี่นี่นี่ตัวนึงนี่
ไป หลุดเลยนี่บักแข้ง
โอ้ โอ้ ไปแล้ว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 โอ้ บู๊ แต่กำโชว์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 เนี่ยโชว์เนี่ย โอ้นะอุ้ยตัวนี้ไหม พี่น้องเอ้ยพูดนะโอ้พูดนะ เอา เฮ้ยลูก คุ้มยังไงนี่คุ้มยังนี่
ปลาค่อยใหญ่
ใส่ โอ้พูดนะโอ้ย ตัวปลาพี่น้องเอ้ย โอ้พูดนะพูดนะ
โอ้ยปลาดุกปลาดุกเลย
ปลาดุกอีกวะ โอ
เอาถังลงมาเนี่ย
้ คัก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  ปลาไหลพี่น้องเอ้ยพูดนะ โอ้โห
นั่นปลาดุกตัวหนึ่ง
นั่นนั่นนั่น
ไปแล้วบ่ทันได้เด้
ไปใส่ล่ะ
ไปใส่
เฮ้ยนี่นี่นี่อยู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 ่บังขาผมนี่
ฮะ เอาใช่ไหมล่ะ
<laughs> เอาไปยังไง
ใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าจ้า
ใส่ล่ะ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 
จ้าดิ
ตายยังครับนี่
ปลาดุกปลาดุก
โอ้ ปลาดุกไหม อุ้ยตัวงามกันเลยครับนี่ เอาโอ้คักคักคักนี่ตัวนี้เลยนี่โอ
โม้เมนต์ตัวนี้ตัวนั้นไงกว่านี้
บ่แม่นบ่ครับ เอาเอา
ตัวนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตอนทันละ
เอา เอานี่
ปลาหลายครับนี่มันชุนอยู่มันอยู่มันเลิงอยู่นั่นจะตรงสูงสูงเนาะ
เอา
มันบ่ม่วนมันออก
โอ้เรียบร้อยโอ้ยตัวบานใส่ที่หน้าโชว์โชว์เนี่ยโชว์เนี่ยโอ้น่ะเอา ได้หลายป่ะครับ โอ้ ตัวปลาเนี่ย อืม
ฮะ
ตัวใหญ่ชาติ
ครับ โอ้คุณอ่ะพี่น้องเอ้ย โอ้มีตัวใหญ่เลยคุณ โอ้ คักขนาด
นั่นน่ะไปยิงน้ำมันออก
เอาละครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขออนุญาตมานำเสนอนะครับ เป็นวิถีอีสานนะครับอีสานบ้านเฮามื้อนี้มาสู่ปลา
สอนปลาน้ำกัน
กินข้าวปลาพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นบ่ทันได้เข้านอนเนี่ย เป็นได้มีปลากวายบ่ครับเนี่ย
บ่มีอะไรอยู่นี่บ่มี
ปลากวายบ่มีเนาะไม่มันมีแต่ปลาใหญ่เนาะครับเนาะ
มีแต่ป่าไง
มีแต่ปลาใหญ่ไม่มีปลากวาย เอานี่ตัวนี้เป็นพันนะครับ เนี่ยสวัสดีครับ
อีกแล้ว
ไม่อีกแล้วเลยเบิ้งเอียนพี่น้องเอาเอียนให้พี่น้องบ้างเนี่ย ตัวนี้มีแต่เอียนเลยพี่น้องเลยตัวนี้ คักขนาดเลย เอาเพิ่นก็ว่าสิต้มใส่ใบม่วงคือเอาเนาะพี่น้องเนาะสูตร เอ่อทั้งสูตรทั้งเขมราชเด้อนะครับเนาะ <laughs> สูตรเขมราชเอาเดี๋ยวพี่น้องใส่เบิ่งตอนเพิ่นต้มนะครับ นี่เอียนพี่น้องเอ้ย โอ้ได้กินเรือเลย นี่สูตรเพิ่นคือเอานะครับสูตรสูตรสูตรไหนครับเนี่ย
สูตรเขมราชเขมราช
สูตรเขมราชคือเขาโอ้กำลังเตรียมเตรียมเครื่องเลยพี่น้องเลย
สูตรคือเก่า
ต้มแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮานี่บรรยากาศพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาไหม นี่นี่พี่น้องเอ้ย ปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาไหม โอ้มาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาสองตัวนี่ประมาณสามโลเนาะนี่คุณอ่ะ โอ้คัก เอาพี่น้องนี่เครื่องเนาะมีมีอย่างแน่เนาะครับเนี่ย
มีขามเปียก
ขามเปียก
ตะไคร้
ตะไคร้
พริก
พริก
กระเทียม
กระเทียม
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะครับเนาะ
ข่า
โอ้ต้มสุกบ้านๆเนาะมาเนี่ย
อืม
อือโอ้พี่น้องเลยเครื่องเต็มจัดเต็มพี่น้อง เอาคักขนาดเลยบ่เนี่ย นี่พ่อครัวเพิ่นเป็นไงเนาะครับนี่ต้มเอียนเฮา
พอพอพอ
โอ้ยพี่น้องเลย คักขนาดเลยมื้อนี้
เออ
มื้อนี้จัดคักคักกูมื้อนี้เนาะครับมื้อนี้
ขาก็วัดกวน
หมดก่อน
บ่ทายเอา
หมดก่อนหมอน้อยบ่เนาะครับเนาะ
หมอน้อยโพด
เท่ามันน้อยนะครับโอ้ยเปื่อยคักเลย พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นตาเสียบคักเดี๋ยวมีอยู่ อื้อหือ คักขนาดพี่น้องเอา คักเลยแล้วมื้อนี้ตัวนี้ปรุงเรียบร้อยเนาะครับ เอามึงซิมซิมมามื้อนี้
ขาใบกะเพราอยู่
เอาซิมมาครับ เป็นไงครับ
เออ
เป็นไงครับ
แซ่บแซ่บแซ่บเด็ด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 
แซ่บป่ะครับอือหือ อันนี้ไหมนะครับเนี่ย
กะเพราบักพริกไทย
ไอ้ตัวไทยวะโอ
ไทยบ้านเฮานั่น
้
ของแท้ของแท้
ทีเด็ด
ดีเด็ดเพิ่นของแท้ใส่เพิ่นเลยนี่
เอานี่เอาแบบลูกทุ่งแล้วนะครับเนาะ
เอ้ย
นี่พี่น้องเอ้ยหอมห่วยเลย
นี่ อืม
อือ
เดี๋ยว
จังไหนตัวครับเฮาเนี่ย
นี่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 
ครับ
มันปรุงแซ่บ
นะ
โคเล่โคเล่โอ้ยมันต้มเสียบดีครับงวด งวดก้อนแมงงวดที่ใต้ต้นเสบียงกับคักเอื้อเนี่ย
นวดเนาะ ครับนวดเลยครับเนี่ย
โอ้ตัวนี้พี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่โอ้ยคุณเอาคนเลย
มึงยกมือนะคน
เอาใส่ซ้ำนี่
ปาด มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ เอา เอาไงจวดจังหวะนะครับเนี่ย
โอ้คือเบียกใหญ่เลย
จะจะเบียงนะจะเบียงนะจะเบียงนะเนี่ยเอาจวดจวดจังหวะนะครับเนี่ยแกเมื่อยแกเมื่อยนะ
เบียกใหญ่เนาะ
แกเมื่อยแกเมื่อย เอา อือ เป็นไงครับ งานคางนี้ เอาจวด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 นะครับพี่น้องจวดก่อนคลิปนี้คือไม่ได้แนวเดียวเท่านั้นคลิปนี้เนาะ
มันเจ็บเจ็บเด้อ เอาไปใส่เบิดบันอยู่ไปใส่อยู่
เอานี่
โอ้ยดิเจียวดิเจียวเอาดิใส่จังหน่อย
อืม เคี่ยวน้ำบ่ครับอืมเคี่ยวใส่น้ำมันน้อยเนาะ
พูดนะ
เอ้ย
สดตัวน้ำเลยนะครับเด้อ
เนี่ยหน้าตา
อืมนี่นี่เอาตัวนี้ค้ำค้ำค้ำยังไงเพื่อนนะครับ
นาตา
ครับ
เอาพังตุละล้าห้องมานำเนี่ยมาห่อไหมน้ำเนี่ย
อืม
ตัวเรา
นี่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 
มากินข้าววันมาเข้ามาวัน
คุณมันเตรียม
อือหือเป็นไงครับ
อื ม
นี่ตัวคนจังไข่
เรียบร้อย
ไงตัวไง
ว่าตัวน้อยก็เอาเถอะ
ตัวน้อยกระแทกกันเนาะครับ
อืมญาติมาเตรียมคำเนาะ
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เปื่อยคักขนาดเนาะไงเนาะ
โอ้แซ่บคักเดิน
เออ
อืม
เป็นน้ำจ่าชาติ
เป็นไงไงแซ่บปะ
อร่อย
นี่
เอิ้นเอิ้นแม่พอมา
มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่ขอจะค้ำก่อนเนี่ยโอ้น้ำลายแตกพักๆเลยพี่น้องเลย
มันเด้นว่าแต่ว่าฝากเราได้เจ็บ
พ่นนะพ่นนะพ่นนะ อือหือ นี่พี่น้อง ท้องเอียน
กี่หลุนไปใส่บันกี่หลุน
เอานี่
เฮ้ย
มามาพี่น้องมาแซ่บๆกันนะครับเด้อ
กินหรือยังข้าว
จะข้ามกัน
โอ้ยจะเย็นไข่เลยนะ
กินแล้วบ่ คักเนาะอร่อย
อืม
เพื่อดีเนาะ
สุดยอด
ไม่ดีครับแม่
แซ่บครับ
เว้าไทยเนาะ
เอานะครับกะ กะบรรยากาศกะสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะกะขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับเด้อช่องจ่าชาติทุ่งกุลา
เดี๋ยวเดี๋ยว
channel นะครับเนาะ
เจ้าละห้า
กะเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องบรรยากาศวิถีอีสานนะครับเนาะ เอาครับกะขอขอบคุณ
บ่ได้ยาก
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลาได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ สำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไว้ที่สวัสดีครับกับบรรยากาศในพี่น้องบ๊ายบายครับ นี่พี่น้องเอาบรรยากาศจังน้อยนะครับเนาะ